อ่ะนะคะ มาดูแบบฝึกหัดที่ 3 นะคะอ่ะครูเขียนข้อที่ 1 เลยนะคะ 2x ลบ 3y นะคะ เท่ากับ 1 เป็นสมการที่ 1 นะคะ แล้วก็เป็น 3x นะคะ บวก 2y เท่ากับ 8 นะคะ เป็นสมการที่ 2 นะคะ นักเรียน ครูก็จะเลือกกำจัด y นะคะ ครูทำ y ให้เท่ากัน โดยการที่ครูเอาสมการเอา 2 คูณกับสมการที่ 1 นะคะ แล้วเอา 3 คูณกับสมการที่ 2 นะคะ ครูดูแบบนี้นะคะ ครูก็คูณเลยนะคะ 2 คูณสมการที่ 1 ครูก็ได้เป็น 4x ลบ 6y นะคะ เท่ากับ 2 นะคะ เป็นสมการที่ 3 แล้วก็ 3 คูณกับสมการที่ 2 ก็ได้เป็น 9x ลบบวก 6y นะคะ เท่ากับ 24 นะคะ เป็นสมการที่ 4 เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ครูเลือกกำจัด y ถูกไหมคะ ครูเลือกที่กำจัด y นะคะเครื่องหมายมันต่างกัน ดูก็ที่เครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายต่างกัน ครูก็เอามาบวกกัน ครูก็เอาสมการที่ 3 บวกกับสมการที่ 4 นะคะ ครูได้เป็น 13x นะคะ เท่ากับ 26 x เท่ากับนะคะ ย้ายไปหารก็ได้ 2 นะคะอ่ะเมื่อได้ x เสร็จเรียบร้อยแล้วครูก็แทนค่า x นะคะ เท่ากับ 2 ในสมการที่ง่ายที่สุดของครูในนี้ก็คือในสมการที่ 2 ครูก็เลือกสมการที่ 2 มา 3 นะคะ x นะคะ x ปุ๊บครูก็เปลี่ยนเป็น 2 นะคะ 3x บวก 2y เท่ากับ 8 นะคะอ่ะนะคะ ครูก็คูณกัน 3 คูณ 2 ตรงนี้นะคะเป็น 6 6 ปุ๊บครูก็ย้ายไปฝั่งโน้นนะคะ ย้ายไปลบครูก็ได้เป็น 2 นะคะ เป็น8ลบ2ได้ 2 เพราะฉะนั้น y ครูก็เท่ากับ 1 นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบนะคะคำตอบของระบบสมการนะคะ ระบบสมการคือนะคะ x เป็น 2 y เป็น 1 นะคะ ข้อที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 เป็นทศนิยมนะคะ นักเรียน ข้อที่ 2 เป็นทศนิยมนะคะ ครูเขียนเลยนะคะ 0.3x นะคะ บวก 0.2y เท่ากับ 0.3 เป็นสมการที่ 1 นะคะ 0.2x บวก 0.3y นะคะ เท่ากับลบ 0.3 เป็นสมการที่ 2 นะคะ การที่เราจะทำทศนิยมนะคะกำจัดทศนิยมออกไปนะคะ ครูก็ต้องคูณด้วย 10 นะคะ ครูเอา 10 มาคูณกับสมการที่ 1 แล้วก็เอา 10 มาคูณกับสมการที่ 2 นะคะ ครูก็วางแผนก่อนนะคะ ครูคูณไปครูก็ได้เป็นสมการที่ 1 ครูคูณทั้งหมดครูได้เป็น 3x บวก 2y นะคะ เท่ากับ 3 อันนี้จะเป็นสมการที่ 3 แล้วก็คูณ 10 คูณสมการที่ 2 ได้เป็น 2x บวก 3y นะคะ เท่ากับลบ 3 เป็นสมการที่ 4 นะคะ เสร็จแล้วครูก็ดูว่าครูจะกำจัดอะไรดีนะคะ ครูเลือกที่จะกำจัด x ละกันนะคะ เพราะค่าเท่ากันกำจัด y กับกำจัด x ค่าเท่ากัน ครูเลือกที่จะกำจัด x นะคะ ครูก็ต้องทำให้ x เท่ากัน โดยเอา 2 มาคูณกับสมการที่ 3 นะคะ แล้วก็เอาเลข 3 มาคูณกับสมการที่ 4 นะคะอ่ะครูคูณนะคะ ครูคูณปุ๊บ 2 คูณกับสมการที่ 3 ครูได้เป็น 6x บวก 4y นะคะ เท่ากับ 6 เป็นสมการที่ 5 แล้วก็เอา 3 คูณนะคะ สมการที่ 4 ได้เป็น 6x นะคะ บวก 9y นะคะ บวก 9y เท่ากับลบ 9 นะคะ เป็นสมการที่ 6 นะคะ นักเรียน ครูเลือกที่จะกำจัด y ครูก็ไปดูที่ขอโทษ ครูเลือกที่จะกำจัด x ครูก็ไปดูที่ x นะคะ x เท่ากันแล้วนะคะ x เป็นเครื่องหมายเหมือนกันนะคะ ครูก็เอา 2 สมการนี้มาลบกัน ครูก็ดูใครมากกว่านะคะ ดูที่ x ดูที่ y แล้วแต่เรานักเรียนเลยนะคะอ่ะครูเลือกที่จะเอา y นะคะ ครูเอาเลือกที่เอาสมการที่ 6 มาลบกับสมการที่ 5 นะคะ นักเรียน6ลบ5เดี๋ยวครูเขียนให้ดูนะ สมการที่ 6 นะคะ ก็คือ 9 9y นะคะ สมการที่ 6 คือ 9y อ่ะ ครูก็เอา 9y นะคะ 9y x ลบ x หมดแล้วนะคะ 6x ลบ 6x ครูไม่พูดถึงนะคะ มันจะหมดไป 9y ลบกับ 4y โอเคไหมคะ ริมนี้คือลบ 9 มาลบกับ 6 โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นลบ 9 ลบ 4 ก็ได้ 5y 5y เท่ากับลบเท่าไหร่คะเนี่ย ลบ 15 เนาะ ลบ 15 นะคะ ตรงนี้ได้ลบ 15 โอเคปะลบ 15 นะคะ ลบ 15 เนาะ อ่ะ ต่อนะคะ อ่ะ ครูได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย นะคะ ครูก็หารนะคะ เอา 5 หาร เพราะฉะนั้นครูได้ y เท่ากับลบ 3 นะคะ ได้ y เท่ากับลบ 3 นะคะ ได้ y เท่ากับลบ 3 แล้วนะคะ ตอนนี้ อ่ะ ครูได้ y เท่ากับลบ 3 เมื่อได้ y เท่ากับลบ 3 ครูก็แทนค่านะคะ แทน y เท่ากับลบ 3 ในสมการที่ง่ายที่สุด อ่ะ ครูแทนในสมการที่ 3 แล้วกันนะคะ ครูก็ยกสมการที่ 3 มา สมการที่ 3 คือ 3x บวก 2y เพราะฉะนั้น y ในที่นี้ครูแทนลบ 3 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย สมการที่ 3 เท่ากับ 3 นะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย นะได้เท่าไหร่ ตึ๊ดตึ๊ดอ่ะครูนะคะ ตรงนี้ครูคูณกัน นะคะ ตรงนี้ครูคูณกันครูได้ลบ6นะคะ ย้ายไปฝั่งนู้นก็จะกลายเป็นบวกนะคะ ก็จะได้เป็น 3x ไปบวกเนาะ เท่ากับ9นะคะ เท่ากับ9เพราะฉะนั้น x ของครูก็เท่ากับ3นะคะ x ของครูเท่ากับ3นะคะอ่ะคำตอบของครู นะคะ เท่ากับ3อ่ะครูได้นะคะ เพราะฉะนั้น นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบนะคะ คำตอบ ของ ระบบสมการคือ นะคะสมการคือ นะคะคือ 3 กับลบ3นะคะเสร็จแล้ว นะคะข้อที่2อ่ะข้อต่อไปข้อที่3ต่อเลยนะคะข้อที่3เป็นเศษส่วนนักเรียนคะข้อที่3เป็นเศษส่วน นะคะครูขึ้นเลยนะ ข้อที่3เป็นเศษส่วนนะครูขึ้นเลยนะคะเศษ1ส่วน 2x บวกเศษ2ส่วน 3y เท่ากับ1เป็นสมการที่1นะคะเศษ3ส่วน 4x นะคะลบกับเศษ1ส่วน 3y เท่ากับ2เป็นสมการที่2นะคะถ้าเป็นเศษส่วนนะคะนักเรียนเราหาคอรนอของมันเราทำส่วนให้หายไปนะคะคอรนอของสมการที่1นักเรียนดูคอรนอของสมการที่1ค่ะคือ2กับ3เพราะฉะนั้นคอรนอของมันคือ6นะคะให้เราเอา6คูณนะคะคอรนอมันคือ6เราเอา6คูณนะคะเพราะฉะนั้นเราโน้ตไว้ก่อนเอา6คูณกับสมการที่1นะคะเราก็มาดูคอรนอของตัวต่อไปนะคะ คอรนอของตัวต่อไปตัวนี้นะคะ4กับ3เพราะฉะนั้นคอรนอของมันคือ12นะคะ เราก็โน้ตต่อเราก็เอา12คูณกับสมการที่2นะคะโน้ตไว้ครูก็เริ่มคูณนะคะครูทดเลขให้ดูนะคะ ครูเอา6คูณกับสมการที่1ครูคูณทุกตัวเลยนะคะอันนี้คูณ6นะคะอันนี้คูณ6อันนี้คูณ6โอเคไหมคะคูณอย่างนี้เราตัดนะคะนักเรียนเราตัดอย่างนี้นะ เหลือ3อย่างนี้นะคะอันนี้ตัดนะคะเหลือ2อย่างนี้นะคะอ่ะครูคูณเลยนะ อ่ะครูคูณกัน นะคะครูได้เท่าไหร่ ตัดปุ๊บเหลือ3ก็จะได้เป็น 3x บวก 4y นะคะเท่ากับ6เป็นสมการที่3โอเคไหมคะ สมการที่3นะคะอ่ะเสร็จแล้ว ตัวนี้ครูเอา12คูณอ่ะครูคูณ12ตัวนี้ก็คูณ12นะคะตัวนี้ก็คูณ12นะคะอ่ะครูก็ตัด นะคะครูตัด อ่ะครูตัดนี่นะ เหลือ3ตัดเหลือ4นะคะครูก็ได้เป็นนะคะครูก็ได้เป็น3 3 9เนาะ 9x นะคะ ลบ 4y นะคะเท่ากับ 24 นะคะ เป็นสมการที่ 4 นะคะ นักเรียนเผอิญว่าเห็นไหมคะนักเรียน y เท่ากัน นะคะเผอิญว่า y เท่ากัน ถ้า y เท่ากันปุ๊บนะคะ y เท่ากันแล้วมีเครื่องหมายต่างกันนะคะ เราเอา2สมการนี้มาทำไมกันคะ บวกกันได้เลยนะคะ เอาสมการที่ 3 บวกกับสมการที่4อ่ะได้อะไรอ่ะครูบวกกันนะคะ 3x บวก 9x ก็กลายเป็น 12x นะคะ เท่ากับ 6 บวกนี่ก็เป็น 30 นะคะ 30 เป็น 30 ปุ๊บ เอา 12 ไปหาร ได้เท่าไหร่เนี่ย x เท่ากับ 12 หาร 30 หาร 12 12 เอา 6 หารเลยเนาะ 6 2 12 6 3 6 5 30 เพราะฉะนั้นครูได้เป็น 5 ส่วน 2 นะคะ เราได้ x แล้วนะคะ เมื่อได้ x มาแล้วนะคะ เมื่อได้ x มาแล้วก็หาค่า y ต่อ โดยการแทนค่า ครูแทนค่า x นะคะ เท่ากับ 5 ส่วน 2 ในสมการที่ง่ายที่สุดของเรา ก็น่าจะเป็นสมการที่ 3 นะคะ สมการที่ 3 นะคะ ครูก็ลอกสมการที่ 3 มานะคะ สมการที่ 3 คือ 3x นะคะ ก็เป็น 3 x ของครูก็เปลี่ยนเป็น 5 ส่วน 2 นะคะ 5 ส่วน 2 นะคะ บวก 4y เท่ากับ 6 นะคะ 6 นะคะ ครูได้เท่าไหร่เนี่ยนะคะ ครูตัดไม่ได้ครูเขียนเลขเลยนะ ครูได้เป็น3คูณ5ได้15ก็ได้เป็น15ส่วน2บวก 4y นะคะ เท่ากับ 6 ย้ายข้างนะคะ ย้าย3ส่วน2อ๋อ15ส่วน2นะคะ3 5 15 15ส่วน2ย้ายไปข้างนู้นนะคะ เอาไปคูณเอาไปลบนะคะ นักเรียนครูได้ 4y ก่อนนะ 4y เท่ากับนักเรียนเป็น6เลยค่ะ6เป็น12 6ส่วน2ก็ไป6ทำให้มันเป็นส่วน2ก็กลายเป็น12ส่วน2นะคะ นักเรียน6ตัวนี้ส่วน1อยู่นะคะ นักเรียนก็คูณ2เข้าไป โอเคไหมคะ คูณ2เข้าไปส่วนมันจะได้เท่ากัน ก็เป็น12ส่วน2นะคะ12ส่วน2นะคะลูกอ่ะได้เป็น12ส่วน2ย้าย15ไปเนาะอ่ะย้าย15ไปก็เป็นลบ15ส่วน2นะคะอ่ะครูลบนะคะเดี๋ยวครูลบก่อนนะ y ก่อนนะ นะคะ อ่ะครูได้เป็นลบกันปุ๊บครูก็ได้เป็นลบ3ส่วน2นะคะ ย้าย4ไปต่อนะคะ ย้ายไปเลยนะคะ ย้าย4ไปต่อ4คูณอยู่ย้ายไปหาร การหารคือคูณกับตัวล่างตรงนี้นะคะ คูณตัวล่างตรงนี้ นะคะอ่ะคูณตัวล่างตรงนี้ ก็ได้เป็นได้เป็นแล้วนะคะ y เท่ากับ นะคะลบ3ส่วน8นะคะคำตอบสุดท้ายนะคะลบ3ส่วน8อ่ะโอเคนะคะ อ่ะครูตอบนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบ นะคะคำตอบ ของ ระบบ สมการ นะคะสมการคือ นะคะ นะคะ5ส่วน2นะคะเดี๋ยวก่อนนะ5ส่วน2กับ เดี๋ยวก่อนนะลบใหม่มีเขียนไม่สวยนะคะคือ5ส่วน2กับลบ3ส่วน8นะคะคำตอบของสมการคือตัวนี้ ข้อที่4เลยนะคะข้อที่4ข้อที่4ดูนะคะข้อที่4ข้อที่4ขึ้นเลยนะคะ5y 5x ลบ 2y นะคะเท่ากับ10เป็นสมการที่1นะคะ แล้วก็เป็นลบ 8x บวก 0.4 นะคะ y เท่ากับ40นะคะเป็นสมการที่2นะคะในกรณีนี้นะคะมี 0.4 แค่ตัวเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คูณสมการทำ 0.4 ให้เป็นจำนวนเต็มนะคะ โดยการครูก็ 0.4 คูณ 5 ก็พอนะคะครูเอา5นะคะครูเอา5คูณกับสมการที่2นะคะเอา5คูณนะคะ8 5 40นักเรียนได้ลบ 40 x นะคะบวก นะคะบวก 2y ตรงนี้นะคะนี่เป็น 2y เท่ากับ200นะคะเป็นสมการที่3นะคะนักเรียนตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราได้เห็นไหมคะ y เท่ากันเห็นไหมตัวนี้กับตัวนี้เท่ากันนะคะเท่ากันและเครื่องหมายต่างกัน ครูก็เอาสมการที่1นะคะบวกกับสมการที่3ได้เลยนะคะสมการที่1บวกกับสมการที่3นะคะนักเรียนครูก็จะได้ นะคะนักเรียนก็เอา 5x มาตรงนี้นะคะ มาบวกตรงนี้ก็จะได้เป็นลบ 35x นะคะลบ 35x นะคะเท่ากับบวกกันก็เป็น210นะคะ x เท่ากับเอาย้ายลบ35ไปหารนะคะก็ได้เป็นลบ6นะคะได้ x แล้วนะคะแทนค่าต่อ นะคะแทน x เท่ากับลบ6ในสมการที่ ง่ายของเราก็น่าจะเป็นสมการที่1ละกันนะคะในสมการที่1นะคะในสมการที่1ครูแทนนะคะ ครูได้เป็นสมการที่1ครูก็ยกสมการที่1มาก็คือ5 x ของครูคือลบ6นะคะลบ6นะคะมาลบกับ 2y นะคะเท่ากับ10นะคะอันนี้ครูคูณกัน นะคะครูคูณกัน ตัวนี้ครูคูณกันนะคะครูได้ลบ6 5 30เนาะลบ30ครูได้เป็นลบ 2y นะคะเท่ากับ10 นะคะ เท่ากับ 10 นะคะ เอาลบ 30 ย้ายไปก็เป็นบวก 30 นะคะ ก็ได้เป็น 40 นะคะ ย้ายลบ 2 ไปหาร หารด้วยลบ 2 นะคะ ครูหารเลยหารเลยนะคะ ก็ได้เป็น y เท่ากับลบ 20 นะคะ อ่ะ ได้ x ได้ y เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น คำตอบนะคะคำตอบของระบบสมการของ <coughs> ระบบนะคะสมการคือนะคะลบ 6 กับลบ 20 นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 ผ่านไปนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ขึ้นสมการเลยนะคะ นักเรียน 2y 2y ลบ 3x นะคะ เท่ากับ 7 นะคะ เป็นสมการที่ 1 นะคะ y บวก 6x นะคะ บวก 6x เท่ากับ 11 เป็นสมการที่ 2 นะคะ เป็นสมการที่ 2อ่ะนะคะอ่ะเราก็มาดู เราจะกำจัดเลือกกำจัดอะไรดี ครูเลือกกำจัด x นะคะ นักเรียนนะคะ ครูเลือกที่จะกำจัด x ครูก็เอา 2 นะคะ มาคูณกับสมการที่ 1 นะคะ ครูเอา 2คูณไม่ใช่เอา 2โอเค เอา 2คูณกับสมการที่ 1 เพราะครูเลือกที่กำจัด x นะคะ ครูเอา 2คูณกับสมการที่ 1 ครูก็จะได้เป็น 4y นะคะ ลบ 6x นะคะ 4y ลบ 6x เท่ากับ 14 นะคะ เป็นสมการที่ 3 นะคะ เป็นสมการที่ 3 อ่ะ เราได้ละ ตรงนี้เท่ากันแหละนะคะ เป็นเครื่องหมายต่างกันนะคะ ครูก็จะเอา 2 อันนี้มาบวกกันนะคะ ดูที่ x นะคะ ครูก็เอาสมการที่ 2 บวกกับสมการที่ 3 นะคะ สมการที่ 2 บวกกับสมการที่ 3 ครูได้เป็น 5y เนาะ เท่ากับ 25 นะคะ ดังนั้น y ของครูก็เท่ากับ 5 เมื่อได้ y เรียบร้อยแล้วครูแทนค่าต่อนะคะ แทน y เท่ากับ 5 ในสมการที่ 2 แล้วกันนะคะ ที่ 2 นะคะ ครูก็เขียนสมการที่ 2 มานะคะ y ก็คือ 5 ถูกไหมคะ 5 บวก 6 นะคะ x เท่ากับ 11 นะคะ เพราะฉะนั้น 6x เท่ากับเอา 5 ย้ายไปลบ ก็ได้ 6 เพราะฉะนั้น x ของครูเท่ากับ 1 นะคะอ่ะตอบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบ ของระบบสมการ นะคะ สมการคือ นะคะ คือ x เป็น 1 y เป็น 5 นะคะ โอเคนะคะข้อต่อไป นะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 นะคะ โจทย์บอกว่า 3x นะคะ โจทย์บอกว่า 3x บวก 2y นะคะ เท่ากับ 15 เป็นสมการที่ 1 นะคะ นักเรียน นะคะ 6x เท่ากับลบ4นักเรียนเปลี่ยนรูปเลยนะคะ มันจะได้เร็วขึ้นนะคะไม่ต้องเปลือง 6x นักเรียนย้าย y มาเลยนะคะ นักเรียนย้ายลบ y มาข้างนี้เลยนะ ย้ายลบ y มาข้างนี้เลยนะคะ ย้ายลบ y ตรงนี้ มาข้างนี้เลยนะคะ ย้ายเลยนะคะ ครูก็ได้เป็น 6x บวก 4y นะคะ เท่ากับ 13 เป็นสมการที่ 2 โอเคไหมคะครูทำให้ x เท่ากัน นะคะ โดยการครูเอาเลข 2 มาคูณกับสมการที่ 1 นะคะ เอา 2 คูณกับสมการที่ 1 นะคะ 2 คูณกับสมการที่ 1 ได้เป็น นะคะ 6x บวก 4y เท่ากับ 30 นะคะ เป็นสมการที่ 3 นักเรียนคะ ครูก็ดูที่ x นะ จริงๆแล้ว y ก็เท่านะคะ เราดูที่ x เพราะเราเล็ง x ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ นักเรียน เราเล็ง x ตั้งแต่ตอนแรกจริงๆแล้วมันเท่ากันหมดเลยนะคะ ครูก็เอาสมการที่ 2 นะคะ ลบกับสมการที่ 1 นะคะ2ลบ1นะคะ ครูก็เอาสมการที่ 2 ลบกับสมการที่ 1 นะคะ นักเรียน x ลบ x หมดไปถูกไหมคะนักเรียน x ลบ x อันนี้หมด นะคะอุ๊ยขอโทษนะคะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงขอโทษ นะคะขอโทษทีนะคะ x ลบ x หมดไปนะคะ y ลบ y เห็นไหมคะ y ลบ y ก็หมดไปข้างนี้ก็หมดไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้างนี้เราจะเหลือ0ข้างนี้นะคะลบกันนะคะ2ลบ1นักเรียนก็จะได้เป็นลบ เท่าไหร่เนี่ยลบ17นะคะนักเรียน0 0เท่ากับ17ซึ่งเป็นสมการที่ไม่เป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นครูก็ตอบได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะระบบ สมการนะคะระบบสมการนี้ นะคะไม่มีคำตอบนะคะไม่มีคำตอบโอเคนะคะข้อที่6นะคะต่อไปข้อที่7ข้อสุดท้าย นะคะข้อสุดท้ายละ นะคะ ครูก็เรียงเลยนะคะนักเรียนครูจัดรูปเลยนะคะจะได้เนี่ยตรงนี้ครูจัดรูปเลยนะคะเอา x มานี่เลยนะคะเอา x มานี่เลยนะคะครูเขียนเลยนะคะครูได้เป็น นะคะนักเรียน y ขึ้นก่อนริมนี้ y ขึ้นก่อนเราเอา y ขึ้นก่อนก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะครูก็ได้เป็น y ขึ้นก่อนก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา y ลบ 3x นะคะ เท่ากับลบ2เป็นสมการที่1นะคะ เขาขึ้น y ก่อนเราก็ขึ้น y ตามเขา y บวก 6x นะคะ เท่ากับ 16นะคะ เป็นสมการที่2นะคะอ่ะครูเลือกที่กำจัดไม่ต้องเลือกนะคะ ไม่ต้องเลือกเพราะตอนนี้อะไรเท่ากันคะ ตอนนี้ y เท่ากัน โอเคไหมคะนี่ y เท่ากันนะคะ เมื่อ y เท่ากันแล้วปุ๊บนะคะ เราจะกำจัดมัน y เป็นบวกทั้งคู่มีเครื่องหมายเหมือนกัน เราจะกำจัดมันเราก็ต้องเอามาลบกัน เวลาลบกันนะคะ นักเรียนระวังนิดนึงนะคะ ครูเลือกลบกันนะอ่ะครูลบกันครูเอาสมการที่มากตั้งก็คือสมการที่2มาลบกับสมการที่1โอเคไหมคะอ่ะ2ลบ1นะคะ นักเรียน y ลบ y หมดไปนะครูเขียน2ก่อนนะ สมการที่2ของครูคือ 6x นะคะ มาลบกับสมการที่1ของครูคือลบ 3x นะคะ นักเรียนลบ 3x ระวังนิดนึงนะคะอ่ะเท่ากับนะคะ สมการที่2ครูคือ16นะคะ มาลบกับสมการที่1ของครูคือลบ2โอเคไหมคะ ตรงนี้ไงคะนักเรียนตรงนี้จะกลายเป็นบวกไปแล้วนะคะ ตรงนี้ลบเจอลบกลายเป็นบวกไปแล้วระวังนะคะอ่ะครูก็ได้เป็น 6x บวก 3x ก็กลายเป็น 9x นะคะ 9x เท่ากับ16บวก2ก็เป็น18นะคะ ดังนั้น x ของครูเท่ากับ2นะคะ ได้ x แล้วนะคะ แทนค่าเหมือนเดิม แทนค่า x เท่ากับ2ในสมการที่ง่ายที่สุดในตอนนี้ก็คือสมการที่2นะคะสมการที่2ครูจะได้ y นะคะ ครูจะได้ y อ่ะ y นะคะ บวก6นะคะ 6x นะคะ x ของครูคือ2เท่ากับ16นะคะ เท่ากับ16นะคะอ่ะครูก็คูณกัน ตัวนี้ครูคูณกันได้12ถูกไหมคะ12ย้ายไปฝั่งนู้นนะคะ12ย้ายไปฝั่งนู้นนะคะ ตัวนี้เหลือ y นะคะ12ย้ายไปฝั่งนู้นก็เอาไปลบนะคะ ก็ลบกับ10เอา16ลบ12ก็ได้4นะคะ นักเรียนจบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของระบบสมการคือนะคะ x เป็น2 y เป็น4โอเคนะคะ เรียบร้อย